ถอดรหัส 7 ปรัชญาของอนุทิน ชาญวีรกูล ผู้เล่นเกมยาวแห่งการเมืองไทย ชายผู้ขับเคลื่อนยานลำใหญ่ในพายุการเมือง ในสมรภูมิการเมืองไทยที่เต็มไปด้วยความผันผวน การแบ่งขั้วที่ชัดเจน และการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ยังมีนักการเมืองคนหนึ่ง ที่สามารถนำพายานลำใหญ่ของตนเองฝ่าคลื่นลมและพายุมาได้อย่างต่อเนื่อง เขาไม่ใช่ผู้นำที่ใช้คารมคมคายปลุกเร้าอารมณ์ แต่เป็นนักปฏิบัติผู้เชื่อมั่นในการกระทำ เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่เดิมพันทั้งหมดในครั้งเดียว แต่เป็นนักเดินเรือผู้ช่ำชอง ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะโต้คลื่น เมื่อไหร่ควรจะลู่ลม และเมื่อไหร่ควรจะทอดสมอ เขาคือ อนุทิน ชาญวีรกูล จากทายาทและผู้บริหารอาณาจักรรับเหมาก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอย่างซิโนไทย สู่การเป็นรัฐมนตรีในหลายกระทรวงสำคัญ และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่กลายเป็นพรรคขนาดใหญ่ และเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลทุกครั้ง เรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ของปรัชญาปฏิบัตินิยม ที่สามารถเติบโตได้ในทุกสภาพอากาศทางการเมือง แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ของเสี่ยหนูที่ดูเป็นกันเอง การตัดสินใจที่ดูเหมือนจะยืดหยุ่นได้เสมอ และความสำเร็จในการสร้างพรรคให้เป็นปึกแผ่นนั้นคืออะไร อะไรคือปรัชญาที่ขับเคลื่อนชายผู้มีใบอนุญาตนักบิน และชื่นชอบการขับเครื่องบินด้วยตัวเองคนนี้ อะไรคือชุดความคิดที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนพรรคขนาดกลาง ให้กลายเป็นผู้กุมอำนาจต่อรองที่ทุกฝ่ายต้องเกรงใจ บทความนี้จะไม่ได้มาวิเคราะห์แค่บทบาททางการเมืองของเขา แต่จะพาคุณไปถอดรหัส 7 ปรัชญาและคำสอนสำคัญที่สะท้อนผ่านการกระทำ คำพูด และกลยุทธ์ของอนุทิน ชาญวีรกูล รากฐานจากโลกธุรกิจ ปรัชญาของนักสร้าง เพื่อจะเข้าใจปรัชญาของคุณอนุทิน เราต้องเข้าใจ DNA ทางธุรกิจที่ฝังลึกอยู่ในตัวเขา เขาเติบโตและเรียนรู้จากโลกของการรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเป็นธุรกิจที่ต้องดีลกับความเป็นจริง การบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ และการสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ รากฐานนี้ได้มอบปรัชญาข้อแรกที่สำคัญที่สุดแก่เขา ปรัชญาข้อที่ 1 พูดแล้วทำ ผลงานที่จับต้องได้คือความน่าเชื่อถือสูงสุด Tangible results are the ultimate credibility นี่คือหัวใจและสโลแกนที่พรรคภูมิใจไทยใช้มาตลอด มันสะท้อนปรัชญาที่มาจากโลกธุรกิจรับเหมาโดยตรง ที่ถึงสัญญาและแบบแปลนจะไม่มีความหมายเลย หากไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาให้เป็นจริงได้ การเมืองคือการบริหารจัดการ คุณอนุทินมองการเมืองไม่ต่างจากโครงการขนาดใหญ่ ที่ต้องมีการวางแผน การจัดสรรงบประมาณ และการส่งมอบผลงานให้ได้ตามเป้าหมาย เขาเน้นการผลักดันนโยบายที่ทำได้จริง และเห็นผลเร็ว นโยบายที่จับต้องได้ นโยบายส่วนใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และโครงสร้างพื้นฐานที่ประชาชนสัมผัสได้ เช่น การพัฒนาถนนหนทาง การปรับปรุงโรงพยาบาล หรือการเพิ่มค่าตอบแทนอสม หรือนโยบายกัญชาเสรีในช่วงแรก ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่สร้างผลกระทบที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ในโลกที่เต็มไปด้วยคำสัญญาที่ว่างเปล่า ความน่าเชื่อถือที่แท้จริง เกิดจากการลงมือทำ จงมุ่งเน้นไปที่การสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้และแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้คนจะจดจำและให้คุณค่ามากกว่าวาทศิลป์ที่สวยหรู ตำราแห่งการเติบโตทางการเมือง ปรัชญาของนักปฏิบัตินิยม สไตล์การเมืองของคุณอนุทิน คือขั้วตรงข้ามของนักการเมืองอุดมการณ์จัด แต่เป็นนักปฏิบัตินิยมตัวยง ที่ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ในโลกแห่งความเป็นจริง ปรัชญาข้อที่ 2 ปฏิบัตินิยมนำหน้าอุดมการณ์ ความยืดหยุ่นคือหัวใจของการอยู่รอด Pragmatism over ideology คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย ไม่เคยผูกมัดตัวเองกับขั้วการเมืองใดขั้วหนึ่งอย่างสุดโต่ง ปรัชญาของเขาคือการทำงานได้กับทุกฝ่าย เพื่อบรรลุเป้าหมายหลัก นั่นคือการได้เป็นรัฐบาลและมีอำนาจในการผลักดันนโยบายของตนเอง ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร นี่คือคาถาอมตะทางการเมืองที่เขาใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญ เขาสามารถเปลี่ยนจากคู่แข่งมาเป็นพันธมิตร และพร้อมจะเจรจาต่อรองกับทุกฝ่าย เพื่อหาจุดที่ลงตัวที่สุด การตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล การตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยหลังการเลือกตั้งแต่ละครั้ง สะท้อนปรัชญานี้อย่างชัดเจน พวกเขาจะประเมินสถานการณ์และเลือกเส้นทางที่ทำให้พรรคมีอำนาจต่อรองสูงที่สุด และสามารถผลักดันนโยบายหลักของตนเองได้ การยึดมั่นในอุดมการณ์เป็นสิ่งที่ดี แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ความยืดหยุ่นคือทักษะที่สำคัญที่สุดในการเอาตัวรอด และบรรลุเป้าหมาย จงเรียนรู้ที่จะปรับตัว ประนีประนอม และมองหาทางออกที่ปฏิบัติได้จริง แทนที่จะยึดติดกับหลักการจนไม่สามารถขยับไปไหนได้ ปรัชญาข้อที่ 3 จงสร้างบ้านของคุณให้แข็งแรงที่สุด Build your stronghold กลยุทธ์สำคัญที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดด คือมุ่งเน้นสร้างฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งในพื้นที่ของตัวเอง โดยเฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดอื่น ๆ ในภาคอีสานตอนใต้
การเมืองแบบบ้านใหญ่ พวกเขาใช้โมเดลการเมืองที่เน้นความสัมพันธ์ส่วนตัว ระบบอุปถัมภ์ และการดูแลเอาใจใส่พื้นที่อย่างใกล้ชิด สสของพรรคเปรียบเสมือนผู้จัดการพื้นที่ที่ต้องคอยดูแลทุกสุข และนำงบประมาณลงไปพัฒนาในเขตของตน การดึงดูดสสที่มีฐานเสียง พรรคภูมิใจไทยเปิดกว้างในการรับอดีตสสหรือนักการเมืองท้องถิ่น ที่มีฐานเสียงที่แข็งแกร่งเข้ามาในพรรค เป็นการเติบโตแบบวินวิน ที่พรรคได้จำนวนสสเพิ่ม ส่วนสสก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาล ตอนที่คุณจะพยายามพิชิตโลกทั้งใบ จงสร้างฐานทัพของคุณให้แข็งแกร่ง และไม่มีใครโค่นล้มได้เสียก่อน การมีฐานที่มั่นคง จะทำให้คุณมีอำนาจต่อรอง และเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายอิทธิพลต่อไป สไตล์ของผู้นำ ปรัชญาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพลักษณ์ ความภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ที่ดูเป็นกันเอง และเข้าถึงได้ง่ายของคุณอนุทิน คือกลยุทธ์การสื่อสารที่ผ่านการคิดมาอย่างดี ปรัชญาข้อที่ 4 ความอ่อนน้อมถ่อมตน และการให้เกียรติคือมิตรที่ต้องรัก คุณอนุทินเป็นที่รู้จักในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน และการให้เกียรติผู้อาวุโสทางการเมือง เขามักจะแสดงความเคารพต่อผู้นำคนอื่น ๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเดียวกันหรือว่าฝ่ายตรงข้าม ผมแค่เด็กน้อย เขามักจะใช้คำพูดที่แสดงถึงความอ่อนน้อม ซึ่งช่วยลดแรงเสียดทาน และสร้างบรรยากาศที่ดีในการเจรจาต่อรองได้ การสร้าง connection ความสามารถในการเข้ากับคนง่าย และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนักการเมืองจากหลากหลายพรรค คือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เขากลายเป็นผู้ประสานงานคนสำคัญ ในยามที่การเมืองต้องการทางออก การแสดงความแข็งกร้าวไม่ใช่หนทางเดียวในการสร้างอำนาจ บางครั้ง ความอ่อนน้อมก็สามารถเปิดประตู และสร้างพันธมิตรได้ดีกว่า จงเรียนรู้ที่จะให้เกียรติผู้อื่นเสมอ เพราะนั่นคือการลงทุนในความสัมพันธ์ที่จะให้ผลตอบแทนในระยะยาว ปรัชญาข้อที่ 5 ใจถึง พึ่งได้ สร้างแบรนด์แห่งความน่าเชื่อถือ Reliable and decisive Building a brand of trustworthiness ปรัชญานี้เชื่อมโยงกับข้อแรกอย่างแยกไม่ออก เขาสร้างแบรนด์ส่วนตัว และแบรนด์ของพรรคให้เป็นที่จดจำในฐานะผู้ที่พึ่งพาได้ ในยามวิกฤต บทบาทของเขาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในช่วงการระบาดของโควิด -19 คือบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุด แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่เขาก็แสดงภาพของผู้นำที่ลุยงาน และอยู่หน้างานเพื่อแก้ปัญหาเสมอ ในทางการเมือง เมื่อพรรคภูมิใจไทยให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนใคร พวกเขามักจะทำตามนั้นอย่างไม่บิดพลิ้ว ซึ่งสร้างความน่าเชื่อถือในหมู่พรรคการเมืองด้วยกันเอง ความน่าเชื่อถือคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในทุกความสัมพันธ์ จงสร้างชื่อเสียงของคุณให้เป็นคนที่ เมื่อพูดแล้วทำ และเมื่อต้องการความช่วยเหลือแล้วพึ่งพาได้ แล้วผู้คนจะเชื่อมั่นและพร้อมจะร่วมงานกับคุณ การนำทางในโลกยุคใหม่ ปรัชญาแห่งการปรับตัว คุณอนุทินยังได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับความท้าทายใหม่ๆ ปรัชญาข้อที่ 6 จงรู้ว่าสงครามไหนควรสู้ และสงครามไหนควรเลี่ยง เขาไม่ใช่ผู้นำที่พร้อมจะชนกับทุกเรื่อง โดยเฉพาะในประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนและสร้างความแตกแยกสูง การหลีกเลี่ยงประเด็นความขัดแย้งเชิงโครงสร้าง พรรคภูมิใจไทยมักจะหลีกเลี่ยงการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในประเด็นที่สร้างความขัดแย้ง เช่น การแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 และมุ่งเน้นไปที่ปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นหลัก โฟกัสที่เกมของตัวเอง แทนที่จะเข้าไปอยู่ในสงครามวาทกรรมระหว่างขั้วการเมือง เขาเลือกที่จะโฟกัสกับการทำงานในกระทรวงที่ตนเองรับผิดชอบ และสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ไม่ใช่ทุกการต่อสู้ที่คุ้มค่าที่จะสู้ จงเลือกสมรภูมิของคุณอย่างชาญฉลาด จงรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเดินหน้า และเมื่อไหร่ควรจะถอย เพื่อรักษาพลังงานและทรัพยากรไว้สำหรับเป้าหมายที่สำคัญกว่า ปรัชญาข้อที่ 7 วิสัยทัศน์ของนักบิน มองภาพรวมและนำทางไปสู่จุดหมาย การที่คุณอนุทินเป็นนักบินที่มีชั่วโมงบินสูง อาจสะท้อนปรัชญาการนำของเขาได้เป็นอย่างดี การมองภาพรวม Big Picture นักบินต้องมองเห็นภาพรวมของสภาพอากาศ เส้นทางและจุดหมายปลายทางเสมอ เช่นเดียวกับเขาที่มองภาพรวมทางการเมือง และรู้ว่าเป้าหมายสูงสุด คือการนำพาพรรคไปสู่การเป็นรัฐบาล การปรับตัวตามสถานการณ์ นักบินต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเส้นทางเมื่อเจอกับสภาพอากาศที่ไม่
ปรัชญาข้อที่ 7 วิสัยทัศน์ของนักบิน มองภาพรวมและนำทางสู่จุดหมาย การที่คุณอนุทินเป็นนักบินที่มีชั่วโมงบินสูง อาจสะท้อนถึงปรัชญาการนำของเขาได้เป็นอย่างดี การมองภาพรวมหรือ Big Picture นักบินต้องมองเห็นภาพรวมของสภาพอากาศ เส้นทาง และเป้าหมายปลายทางเสมอ เช่นเดียวกับเขาที่มองภาพรวมทางการเมือง และรู้ว่าเป้าหมายสูงสุดคือการนำพาพรรคไปสู่การเป็นรัฐบาล การปรับตัวตามสถานการณ์ นักบินต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเส้นทางเมื่อเจอกับสภาพอากาศที่ไม่คาดฝัน เช่นเดียวกับเขาที่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางการเมือง เพื่อให้ไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยและสำเร็จ การรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร นักบินต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของผู้โดยสารทุกคน เช่นเดียวกับที่เขามองว่าต้องรับผิดชอบต่อปากท้อง และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่เลือกเขาเข้ามา ในการนำองค์กรหรือชีวิต จงอย่าจมอยู่กับปัญหาระยะสั้นตรงหน้าเพียงอย่างเดียว แต่จงเงยหน้าขึ้น มองภาพรวมและเป้าหมายปลายทางอยู่เสมอ และจงพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเส้นทางเมื่อจำเป็น เพื่อนำพาตัวเองและทีมไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัยและสำเร็จ มรดกของนักปฏิบัตินิยม
อนุทิน ชาญวีรกูล คือบทพิสูจน์ที่มีชีวิตว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงทางการเมือง ปรัชญาปฏิบัตินิยม คือหนึ่งในหนทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนที่สุด เขาอาจจะไม่ใช่ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาคือผู้นำที่สร้างความไว้วางใจด้วยผลงานที่จับต้องได้ ปรัชญาของเขาคือบทเรียนสำหรับทุกคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในโลกที่ซับซ้อน 1. จงสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ 2. จงมีความยืดหยุ่น และพร้อมปรับตัว 3. จงสร้างฐานที่มั่นของคุณให้แข็งแกร่ง 4. จงอ่อนน้อมและให้เกียรติผู้อื่น 5. จงเป็นคนที่พึ่งพาได้ 6. จงเลือกสมรภูมิของคุณอย่างชาญฉลาด 7. จงมองภาพรวมเพื่อนำทางไปสู่จุดหมาย ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับแนวทางของเขาหรือไม่ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ยานของอนุทิน ชาญวีรกูลลำนี้ ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สามารถกำหนดทิศทางลมของการเมืองไทยได้ และปรัชญาของนักบินผู้นี้ก็ยังคงเป็นกรณีศึกษาที่น่าติดตามต่อไปอีกนาน